nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากวรรณกรรมพื้นบ้านที่เราน่าจะคุ้นหูกันดีนะคะ เรื่องพิกุลทอง
ครับผม เรื่องนี้ดังมากนะครับ มีมานานจนมีสำนวนกลัวดอกพิกุลจะร่วงเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาตามติดชีวิตนางพิกุลทองกันเลยตั้งแต่ต้นจนจบในมุมของเธอเองนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าเรื่องราวที่ผันผวนมากๆเนี่ยมันให้ข้อคิดอะไรกับพวกเราโดยเฉพาะคนที่อาจจะอยู่ในช่วงวัย 30-40 บ้าง
ครับ น่าสนใจมาก
เริ่มกันเลยนะคะ จุดเริ่มต้นของนางพิกุลทอง เธอเป็นธิดากษัตริย์ มีความพิเศษคือผมหอม แล้วก็เวลาพูดเนี่ยจะมีดอกพิกุลทองร่วงจากปาก
ใช่ครับ ซึ่งไอความพิเศษตรงนี้แหละครับ มันเหมือนเป็นทั้งพร แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเคราะห์กรรมเหมือนกัน
อ๋อยังไงคะ
คือมันมีเหตุการณ์สำคัญตอนที่นางไปเล่นน้ำแล้วเจอพญาแร้งกำลังกินซากสุนัขเน่าที่ลอยน้ำมา นางก็ไปต่อว่าเขา
อ๋อ
ด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรงอะครับ
ตรงนี้เองสินะคะที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของเรื่องร้ายๆทั้งหมดคำพูดที่อาจจะไม่ได้คิดดีๆก่อน
ใช่เลยครับพญาแร้งนี่โกรธมาก ผูกใจเจ็บ แล้วก็วางแผนแก้แค้นเลย
โอ้โหแค้นฝังหุ่นเลยนะคะ
ถูกต้องครับพญาแร้งนี่คือราชานกแร้งเลยนะ ก็แปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงาม ใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้ทรัพย์สินที่เนรมิตขึ้นมา หลอกตายายเพื่อจะไปสู่ขอนางพิกุลทอง
แล้วก็ได้แต่งงานกันจริงๆเหรอคะ
ได้อภิเษกสมรสกันครับ แต่นางพิกุลทองก็ไม่เต็มใจนะ คือสัมผัสได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง ทั้งกลิ่นสาบแร้งจางๆ หรือความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความรักอะครับ มันมีแต่ความแค้นรอวันชำระ
โอ้โหฟังแล้วอึดอัดแทนเลยค่ะเหมือนตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเลือกไม่ได้เลยแล้วเรื่องมันร้ายแรงขึ้นอีกใช่ไหมคะ
ครับพญาแร้งก็ลวงนางลงเรือสำเภาอ้างว่าจะพาไปเยี่ยมบ้านเมืองตัวเอง แต่จริงๆ คือเรียกพวกแร้งมากินคนบนเรือทั้งหมด
โหดร้ายมากแล้วนางพิกุลทองรอดมาได้ยังไงคะ
ก็นับว่าโชคดีครับ เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แม่ยานางประจำเรือ ท่านช่วยซ่อนนางไว้ในเสากระโดงเรือ
อ๋อ
ตรงนี้อาจจะมองได้ว่าแบบแม้จะเจอเรื่องร้ายๆ การหักหลัง แต่ถ้าเรายังดีอยู่ ก็อาจจะมีทางรอดเสมอ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นนางทำยังไงต่อคะอยู่บนเรือที่ว่างเปล่า
นางก็ลอยผอบนะครับ เป็นตลับเล็กๆ ใส่เส้นผมหอมๆของนางกับดอกพิกุลทอง แล้วก็เขียนเรื่องราวของตัวเองใส่ไปด้วย เพื่อขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ลอยน้ำไป
ใช่ครับ ลอยทวนน้ำไปด้วยนะ เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง แม้จะอยู่ในจุดที่สิ้นหวังที่สุด
แล้วผอบนั้นไปไหนต่อคะ
ลอยไปจนถึงเมืองของพระพิชัยมงกุฎครับ โอรสของท้าวสังสินชัย พอพระองค์เก็บผอบได้ เห็นเส้นผม ดอกพิกุล อ่านเรื่องราวก็เกิดความหลงไหลนะครับ
หลงรักเลยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ แล้วก็ตัดสินใจออกตามหาทันที แต่ทางก็ไม่ได้ง่ายนะ
เจออุปสรรคอีก
ครับ เจอนางยักษ์กาขาว แปลงกายมาหลอกลวงอีก อ้างว่าเป็นเจ้าของผอบ เกือบทำให้พระพิชัยมงกุฎหลงเชื่อไปแล้ว
หูนี่ขนาดเป็นเจ้าชายก็ยังเกือบโดนหลอกนะคะ
ครับ การเดินทางตามหาสิ่งมีค่า หรือความรักเนี่ย มันก็มักจะต้องเจอแบบนี้แหละครับ บททดสอบหรือสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่ความจริง แต่สุดท้ายพระพิชัยมงกุฎก็รู้ความจริง เดินทางต่อจนไปเจอนางพิกุลทองจริง
แล้วก็ช่วยนางได้
ๆ ครับ ช่วยเหลือสังหารพญาแร้งได้สำเร็จ แล้วก็พานางกลับเมือง ทั้งสองก็ครองรักกัน มีโอรสด้วยกันสององค์ ชื่อเจ้ารักกับเจ้ายม
นึกว่าจะจบ happy ending แล้วนะคะเนี่ย
ยังครับ ยังไม่จบง่าย
อ๋อยังมีอีกเหรอคะ
ๆ นางยักษ์กาขาวที่โดนจับได้คราวก่อนนะครับ ยังแค้นอยู่ก็ตามมาอีก
โห ตามมาทำอะไรอีกคะเนี่ย
คราวนี้มาเหนือเมฆเลยครับ แปลงเป็นดอกบัวทองสวยๆ ล่อให้นางพิกุลทองไปเด็ด พอนางเผลอก็ฉุดลงน้ำแล้วก็สาปให้กลายเป็นชะนี
ฮะ กลายเป็นชะนีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วนางยักษ์ก็สวมรอยเป็นนางพิกุลทองแทนอยู่ในวังกับพระพิชัยมงกุฎ
โหดร้ายมาก การกลายเป็นชะนีนี่มันเหมือนพรากทุกอย่างไปเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่มันคือการพรากตัวตน เสียง สถานะความเป็นมนุษย์ คือโดนลดทอนคุณค่าอย่างรุนแรงเลย ซึ่งถ้ามองในชีวิตจริง คนวัย 30-40 อาจจะเคยรู้สึกคล้ายๆกันนะ เวลาเจอปัญหาหนักๆ ที่ทำให้สูญเสียความมั่นใจหรือความเป็นตัวเองไป
อืม จริงค่ะ แล้วนางพิกุลทองได้กลับเป็นคนไหมคะ
ได้กราบครับ ด้วยความกตัญญูของลูกๆ เจ้ารักเจ้ายมที่สังเกตเห็นความผิดปกติ แล้วก็ความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง สุดท้าย ความจริงก็เปิดเผย พระพิชัยมงกุฎก็หาวิธีแก้คำสาปได้ โดยใช้น้ำเลือดของนางยักษ์กาขาวมาราดร่างนางพิกุลทอง
ฮ่าโล่งอกไปที กลับมาเป็นคนได้แล้ว คราวนี้คงจบจริง ๆ แล้วใช่ไหมคะ
ยังครับ ยังมีอีกระลอก
โอ้ยอะไรกันนักกันหนาคะเนี่ย ชีวิตนางพิกุลทอง
คราวนี้เป็นนางยักษ์กาสุวรรณน้องสาวของนางยักษ์กาขาว มาล้างแค้นให้พี่สาว
มากันทั้งตระกูลเลยนะคะเนี่ย
ครับทำให้เรือที่กำลังเดินทางกลับเมืองแตก ทั้งหมดพลัดพรากกันอีกครั้ง
โห ชีวิตนี่มันเหมือนบททดสอบความอดทนแบบไม่รู้จบจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ คราวนี้นางพิกุลทองลอยคอไปติดที่เมืองยักษ์ของท้าววิรุณจักรถูกจับตัวไปอีก
โดนจับอีกแล้ว
ครับท้าววิรุณจักรอยากได้เป็นชายา แต่นางปฏิเสธก็เลยถูกส่งไปเป็นทาสในครัว คือชีวิตตกต่ำถึงขีดสุดเลย
น่าสงสารมาก แต่ มีอะไรที่น่าสนใจในตอนนี้ไหมคะ
สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้จะลำบากแสนสาหัสขนาดนั้นนะครับ นางก็ยังคงความดีความซื่อสัตย์ต่อสวามี และที่สำคัญคือ ไอ้คุณสมบัติพิเศษติดตัวดอกพิกุลทองเนี่ย มันก็ยังอยู่ไม่ได้หายไปไหน
อ๋อ ดอกพิกุลทองยังร่วงจากปากอยู่
ใช่ครับ และไอ้ดอกพิกุลทองนี่แหละที่กลายเป็นกุญแจสำคัญในตอนท้าย
ยังไงคะ เล่าต่อเลยค่ะ
คือทางฝั่งพระพิชัยมงกุฎกับโอรส ก็ได้รับความช่วยเหลือจากพระฤาษีได้ของวิเศษ แล้วก็ตามหาจนมาถึงเมืองยักษ์เวลุจักรนี่แหละครับ วันหนึ่งได้เสวยพระกยาหารที่นางพิกุลทองเป็นคนทำในครัว
แล้วเจอ
เจอ ดอกพิกุลทองปนอยู่ในเครื่องเสวยนั่นแหละครับทำให้พระองค์จำได้ แล้วก็ตามไปจนเจอนางพิกุลทองในที่สุด หลังจากที่ปราบท้าววิรุจักรได้สำเร็จ
ในที่สุดก็ได้เจอกันจริง ๆ สักทีนะคะ จบจริง ๆ แล้วใช่ไหมคะ คราวนี้
คราวนี้จบจริง ๆ ครับ กลับเมืองครองราชย์อย่างมีความสุข
เฮ้อ ฟังแล้วเหนื่อยแทนเลยค่ะ แต่เรื่องราวทั้งหมดนี้มันสะท้อนบทเรียนอะไรให้เราได้บ้างคะ โดยเฉพาะกับคนวัย 30-40 ที่อาจจะกำลังเจอเรื่องซับซ้อนในชีวิต
ไอ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
จริงค่ะ ชีวิตจริงในวัยนี้ เราอาจจะเจอเรื่องงาน ความสัมพันธ์หรือสุขภาพที่มันแบบไม่คาดฝัน การที่เรายังยึดมั่นในคุณค่าหรือหลักการของเรามันสำคัญมากจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ มันช่วยให้เราผ่านไปได้ อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือ พลังและผลกระทบของคำพูด จำจุดเริ่มต้นได้ไหมครับ
อ๋อ ที่ไปต่อว่าพญาแร้ง
ใช่ครับ วาจาที่อาจจะพูดออกไปด้วยอารมณ์ไม่พอใจ หรือขาดการไตร่ตรอง มันนำภัยมาสู่ตัวได้จริง ๆ เรื่องนี้ย้ำเตือนเรื่องการสื่อสาร การควบคุมอารมณ์ ซึ่งสำคัญมากในทุกความสัมพันธ์เลยครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมคะ
อีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจคือ เรื่องคุณค่าที่แท้จริงในตัวเรา
หมายถึงดอกพิกุลทอง
ครับ ดอกพิกุลทองเนี่ยเปรียบเหมือนแก่นแท้ ความดี หรือความสามารถพิเศษบางอย่างในตัวเรา ที่แม้สถานการณ์ภายนอก มันจะเลวร้ายพลิกผันแค่ไหน แต่สิ่งนี้มันไม่ได้หายไปไหน
อือหือ
และในที่สุดมันอาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยเราในยามคับขัน หรือเป็นกุญแจที่ทำให้เรากลับมายืนได้อีกครั้ง เหมือนที่ดอกพิกุลทอง ช่วยให้นางพิกุลทองได้พบกับพระพิชัยมงกุฎ
โห เป็นมุมมองที่ดีมากเลยค่ะ มันเหมือนกับว่า แม้เราจะเจอเรื่องแย่ๆ แต่สิ่งดีๆ ในตัวเรามันยังคงอยู่เสมอ
ใช่ครับ ชีวิตมันมีขึ้นมีลง แม้จะเป็นถึงธิดากษัตริย์ ก็ไม่ได้แปลว่าจะสบายตลอด ต้องเจอเคราะห์กรรมสารพัดแต่สุดท้ายความดีความอดทน ก็พาให้กลับมามีความสุขได้ เป็นกำลังใจให้คนที่กำลังท้อแท้ได้ดีเลยครับ
ค่ะ เป็นเรื่องราวที่ซับซ้อน แต่ก็ให้แง่คิดที่เชื่อมโยงกับชีวิตเราได้ดีมากๆเลยนะคะ
ครับผม สิ่งสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองคิดต่อนะครับ คือแม้เรื่องนี้มันจะดูแฟนตาซี เหนือจริง มีนางยักษ์ มีคำสาป มีของวิเศษ
ค่ะ
แต่แก่นแท้ของมันจริง ๆ ก็คือการเดินทางของชีวิตมนุษย์นี่แหละครับ ที่ต้องเจอทั้งสุข ทุกข์ การตัดสินใจ และผลของการกระทำที่ตามมา
อืม
อยากให้ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตของเราตอนนี้ดูครับว่า มีพิกุลทองหรือคุณสมบัติพิเศษอะไรของเราที่ซ่อนอยู่ หรือเราอาจจะยังไม่ได้ใช้มันเต็มที่ หรือมีคำสาปมีปัญหาอะไรในชีวิตที่กำลังรอให้เราใช้แก่นแท้ในตัวเรานี่แหละ เข้าไปคลี่คลายมันอยู่หรือเปล่า
โอ้โห เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปสำรวจตัวเองมาก ๆ เลยค่ะสำหรับการเจาะลึกเรื่องพิกุลทองในวันนี้ ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ